หัวข้อของเราค่ะย้ำอีกทีค่ะในค่ำคืนวันนี้ก็คือว่าคู่พระพร support กันอย่างไร
เวลาน้องๆไปตามค่ายน้องๆจะถามพี่ไรหนูจะรู้ได้ไงคนนี้เป็นคน the one for me อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะบอกว่า คนคนนี้ทำให้อยู่ใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้นหรือเปล่า หรือคนคนนี้ดึงอยู่ออกจากความใกล้ชิดของพระเจ้า คนคนนี้นำอยู่มาติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้นหรือทำให้อยากจะเป็นเหมือนพระเยซูมากยิ่งขึ้นหรือคนคนนี้ distract หรือดึงดูดความสนใจอยู่ออกจาก พระองค์
มันขึ้นอยู่กับว่าพระเจ้าได้ เตรียมอะไรไว้ให้กับเรา คือถ้าพระเจ้าเตรียมให้เรา รับใช้พระเจ้าได้อย่างดีเมื่อเราเป็นโสด ถ้าเรายังดึงดันอยากจะแบบหาแฟนหาคู่อย่างเงี้ยเราก็จะไม่สามารถที่จะไปถึงเป้าหมายความสำเร็จของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่ และบางคนที่พระเจ้าตั้งไว้ให้ จัดไว้ให้มีคู่ แล้วเราก็ผลักดันตัวเองที่จะไม่มีคู่ไม่สนใจไม่อะไร ก็จะไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าตั้งไว้ให้กับเราได้ผ่านทางการมีคู่
เพราะฉะนั้นการที่เราจะถามว่าเฮ้ยเราต้องโสดหรือเราควรจะแต่งอันไหนดีกว่าในการที่เราถูกเรียกให้เดินตามพระองค์รับใช้พระองค์เป็นเหมือนกับพระเยซูผมอยากจะบอกยืนยันสิ่งที่คิดบอกก็คือว่า มันอยู่ในแผนการของพระเจ้าเท่านั้นจริงๆเราต้องแสวงหาว่าเฮ้ยพระเจ้ามีน้ำพระทัยให้เรา อยู่เป็นโสดหรือพระเจ้ามีน้ำพระทัยให้เราแต่งงานยกตัวอย่างง่ายๆอาจารย์เปาโล ผมคิดว่าถ้าอาจารย์เปาโล มีภรรยาคงจะไม่ได้เขียนพระคัมภีร์ใหม่ <laughs> เพราะว่าภรรยาอาจจะบอกว่าเธอไม่ต้องเดินทางไปไกลเธอไม่ต้องไปติดคุกหรอกเธออยู่บ้านกับฉันเลี้ยงลูกเนี่ยแหละผมก็เลยคิดว่าถ้าพระเจ้าประทานของประทานในการเป็นโสดนะทำไปเลย ใช้ชีวิตเพื่อพระองค์อย่างเต็มที่ 100% ไปเลย แต่ถ้าพระเจ้าประทาน น้ำพระทัยหรือของรางวัลคือคู่พระพรของเรา เราจะสามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้ดีกว่าด้วยคู่พระพรนั้น เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าเราจะสังเกตเห็นว่าคู่พระพรจะเป็นอุปสรรคในการรับใช้พระเจ้าในชีวิตของเรา